Gotta catch 'em all.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม NeverKla นะครับวันนี้เราก็จะมาใช้ Unamid Combat นะครับหรือว่าแขน spy นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาใช้แขน spy นะครับแล้วก็เอาไปตีหัวคนอื่นนะครับเราจะมีคีอาโคล่าด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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  <laughs> ผู้เล่นใหม่บอกเลยผมนี้เซียนเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยหมอหมอกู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหสเกลโคตรเยอะนะฮะ เอาไอชิบหาย แล้วหมอกูไปอยู่อะไรฝั่งนั้นมันอะโอ้โหจบเลยนะฮะโอเคไม่เป็นไรกินโคลามาแล้วโคลามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต้องมีตรงนี้ต้องมีปั๊บปั๊บเฮ้ย โอ้โหตีไม่เข้าเลยอะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินขี้ก่อนกินขี้ก่อนไอหมอไอหมอ <laughs> ฆ่าพวกเดียวกันฆ่าพวกเดียวกันเรื่องถนัดเรื่องเอา แล้วมึงก็ตายพร้อมกับกูเนี่ยนะถึงเพื่อนเราจะอยู่อีกฝั่งเราก็ต้องฆ่านะครับวึบมาดิมาดิมาดิเฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวกินก่อนเฮ้ยไม่ใช่กินเอาเลือดกินบ้าอะไรล่ะกินน้ำกินน้ำเดี๋ยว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  กินน้ำขี้ครับผม ชึบ ยิงแม่งยิงแม่งมั่นไส้ <laughs> นะครับโอเคกินอีกรอบ มาถ้าใครโผล่มาเดี๋ยวผมจะยิงปุ้ง แปะแปะแปะโอเคปุ้งปุ้งเอ้า หูยโดนขี้เกมมันไม่ balance อะ critical เนี่ย โอเคครับผม ดื่มไปครับผมปั๊บปุ้งเดี๋ยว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 เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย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 สู้ไม่ไหวยิงแม่ง <laughs> ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งเฮ้ยหนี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  หนีหนีหนีก้อนหนีก้อนนะครับเดี๋ยวตายโอเคเราต้องไปเอาเลือดนะครับปั๊บ เด้งดึงสปึงกึ้งนะครับมาแล้ว <laughs> คืออะไรวะโอเคโอเคมาแล้วดื่มเฮ้ยไอ้เก้า มึงมามึงมาตีเลยมึงต้องโดนตีตีตูดอือหือทะถลายถลายเออถลายถูกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มี เดี๋ยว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 เอาเลือดก่อนใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นเราได้เล่นกันแน่ มาดิ มาดิให้สองเอ้ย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 เฮ้ยเกือบตาย ผมว่าเราต้องใช้ปืนบ้างแหละนะครับถ้าเราไม่ใช้ปืนนี้อยู่ยากโอเคครับผมโป้งปึ๊บตีแล้วก็ตีแล้วก็ต้องตีตีครับผมต้องยิงสักนัดเอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ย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 เอาดิเอาดิขอยิงก่อนขอยิงขอยิงต่อตอนต่อก่อนเอ้าโอ้ว่าจะยิงตอดแม่งตายทั้งนั้นเอ้ย โอ้โหแล้วดูหน้ามันกวนตีนด้วย โอเคบวกจังหวะนี้ปุ้ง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 แตกไปแตกไปพี่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่งดิ วิ่งดิรออะไรล่ะโอ้โหเจ็บทำไปเล่นไป มามามึงเข้ามาเฮ้ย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  กำดาแมนเฮ้ย โอเคครับผมเรามาต่อในแมปนี้กันบ้างนะครับเราก็มีหมอแล้วรอบนี้ <laughs> รอบที่แล้วนี่บวกกันยับมากนะครับกับเพื่อนผมเนี่ยโอเคดื่มน้ำครับผม เคียโคราโคอาล่ามาร์ชเอ้ยไม่ใช่ไปมั่วเลยผมเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ แปะ แปะเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอเคเราดื่มน้ำคีครับผมมาฟึบ ฟึบไม่มีใครเลย โอ้โหเฮ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้บ้า เอ้ยตีตีไม่ได้ตีไม่ได้ยิงแมงยิงแมง <laughs> ยิงตีไม่ไหวนะครับยิงดีกว่าโอเคครับผมดื่มน้ำปึ๊บเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เหมือนมีคีมีคีแต่คีพี่แรงกว่า <laughs> ทีเดียวไปหวั่นครับผมบอกเลย เฮ้ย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 เอ้า คือ <laughs> มันวิ่งมาตรงๆเลยเหรออย่างนี้นะครับผู้เล่นใหม่ก็บอกเลยใครเจอผมนี่เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่สเต็ปมันได้แฮะ ปุ้งปุ้งปุ้ง เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอกูไม่ <laughs> แล้วหมอมันโดนโดนใบใบเลื่อยหั่นนะครับเอ้ยใช่ใบเลื่อยไหมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคโอเควึบเก้าไอ้เก้าหายเฮ้ยมันอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเราอ้อมนะครับ เราอ้อมเราอ้อมโอเคเราอ้อมมาแล้วนะครับเฮ้ยนิ้วนู้นนู้นนู้นไงเดี๋ยวกินโคล่าก่อนนะครับ ปึ๊บกินโคล่าแล้ว เฮ้ยเอาดิ เอาดิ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 เอ้ยโอ้โหสปายไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนพี่โตมาหลายดอกแล้วเนี่ย โอเคครับผมดื่มน้ำมาแล้วดื่มน้ำบอกเลยพลังคูณร้อยคูณร้อยแล้วปุ้งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องยิงก่อน เราต้องยิงสักนัด <laughs> ไฮโลเมื่อกี้นี่ตีลังกานะครับผมเฮ้ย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 ตรงนู้นตรงนู้นเฮ้ยไอ้นั้นหน้า friendly นะ นี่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 เลย มาทำอะไรมาทำอะไรโป๊ะเอ้ยไม่ตายไม่ตายก็ต้องตายครับผม โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ยตีตีดิตีดิไหนวะไม่ไม่ โอเคเลือด no มาแล้วปั๊บ ขีเต็มครับผม ไหนไหนนี่นี่นี่เอ้ยเอ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่อึ๊บอึ๊บเอ้ย <laughs> มันยังโดนด้วยผมสงสารหมอผมเนี่ยหมอผมโดนป้อมยิงตายเลย โอเคสวยครับผม ขี่ขี่สกอตตี้ไปหนึ่งที ว้าวเหมือนชิวนะเนี่ยเราเฮ้ยเฮ้ยป้อมป้อมเดี๋ยวเราขี่สกอตตี้เอ้ยล่วง เฮ้ยไม่ล่วงไม่ล่วงโอเคเราเคลียร์สกอตตี้มาเก็บเก็บเลือดนะครับ โอเค ปึ๊บเรียบร้อยครับผม แล้วก็ดื่มน้ำขี้ลงไปเอากระเป๋า กระเป๋าเสร็จพี่ป้าบ <laughs> ไม่มีใครเฝ้าเลยไม่มีใครเฝ้าก็เสร็จดี โอเครอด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 เราไปได้นะครับ ขึ้นได้ไหมเฮ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้อีกชิบหายละ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ไปได้ตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สบายปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับผมแล้วเราก็ไปวางด้านล่างเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้เอาคีย์ไปเพื่อน ปั๊บ <laughs> ไหนไหนเกาไอ้เกาตัวนี้เหมือนเซียนเหมือนเซียนเหมือนเซียนแต่ก็แต่ข้าวเหนียวยังติดฟันตุ้ม ไหนไหนไหน มันหนีมันหนีมันหนี โอเคแตกไปครับผมดื่มขี้มาแล้วจังหวะนี้บอกเลยตายแน่เอ้ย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 เดี๋ยวเดโม เอาไปหนึ่งนัดคือปึ๊บขอหนึ่งนัดก่อน <laughs> โอเคครับผมสวยสวย เอ้า ชนะเฉยเอา <laughs> ไอเรายังทำตัวหลอนๆอยู่เลยชนะเฉยเลยนะครับเต้นบีบอยไปหนึ่งทีจังหวะนี้ อืออายุชัว บอกเลยเทพสัตว์ โอเคครับผมก็สำหรับ Unamid Combat ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ลองไปหามาใช้กันได้นะครับสำหรับแขน spy นะฮะก็ถามว่ามันแรงขึ้นไหมมันก็ไม่ได้แรงขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ skin นะครับโอเคก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ